รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกท่านแต่งตัวมางดงามคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับ รวมไปถึงคนไทยเชื้อสายรามัน ซึ่งแต่ละชาติพันธุ์ค่ะล้วนมีชาติพันธุ์ที่นะคะ อีกทั้งนะคะภูมิประเทศของเราภูมิศาสตร์ของเราค่ะอยู่ใกล้กับเมืองหลวงด้วยนะคะ ก็เป็นที่ตั้งของภาครัฐบาลโดยท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ได้แถลงนโยบายว่าเราจะร่วมกันขับ
นะครับ อันงดงามของเราของประเทศชาตินะครับ อาจจะค่อยๆเลือนหายไปจากใจของพี่น้องคนปทุมนะครับ โครงการนี้นะครับ มหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีจึงได้เกิดขึ้น นะครับ ต้องเรียนว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดที่ตั้งใจที่จะขับเคลื่อน นะครับ ถ้าท่านทั้งหลายจะดูตัวเลขครับนี่คือที่มาที่ไปของการจัดงานมหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีนะครับ จุดประสงค์หลักก็คือตั้งใจที่จะ รักษา
แล้วท่านก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่ทำให้วัฒนธรรมตรงนี้โดดเด่นขึ้นแน่นอนค่ะ เราเชื่อมั่นว่าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เห็นถึงทิศทางแล้วค่ะในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะคำถามที่2ค่ะขออนุญาตนำเรียนถามท่านรัศมาธาริเกตนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีค่ะ ถือว่า
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสสบรรทม ท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีค่ะได้นำนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ โดยให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วก็การสร้างมูลค่าเพิ่มนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนประชาชนนะคะ โดยเมื่อเราได้
คาดหวังอะไรบ้างครับที่ ให้คนปทุม แล้วก็คน พื้นที่ใกล้เคียงครับ
ก็อย่างที่แถลงข่าวเมื่อครู่นะครับ จริงๆแล้วต้องเรียนว่าจังหวัดปทุมธานีเนี่ย มีศักยภาพในทุกด้านเลยนะครับ แต่เนื่องจากเมืองเนี่ยเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วถึงความเจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าเราไม่รักษาอัตลักษณ์ตัวตน โดยเฉพาะงานศิลปวัฒนธรรมนะครับ ก็จะเลือนหายไป การจัดโครงการกิจกรรมมหกรรม วิถีวัฒนธรรมปทุมธานีนะครับ เป็นการที่จะแสดงออกถึงตัวตนนะครับในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวอาหารการกินนะครับ เพื่อต้องการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนต่างพื้นที่นะครับ ได้เข้ามาเห็นกิจกรรมต่างๆ อันงดงามนะครับในเรื่องของศิลปะต่างๆครับ
อะไรที่เป็นจุดเด่นของปทุมธานีที่จะมาโชว์เป็นไฮไลท์ของงานครับ
เราประกอบด้วยพี่น้องชนชาติต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องชาวมอญรามัญนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนต่างๆ หรือพี่น้องนะครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยก็มาพร้อมศิลปวัฒนธรรมอันดั้งเดิมนะครับ การที่จะเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมให้คนอื่นได้รู้จักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องมอญรามัญซึ่งมีวัฒนธรรมอันงดงามมีอาหารการกินนะครับ ไม่ว่าเป็นงานข้าวแช่ ต่างๆ ซึ่งจังหวัดเองก็พยายามที่จะส่งเสริม นะครับ และนำอัตลักษณ์ตัวตนเหล่านี้เนี่ยได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปตามช่องทางต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนต่างพื้นที่ได้เห็นถึงความงดงามของพี่น้องคนปทุมครับ
ตอนนี้ผู้ว่าอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องรอบข้างเนี่ยมาเที่ยวได้ไงครับ
ก็กิจกรรมต่างๆนะครับ เราเองสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ โดยใช้เรื่องของศิลปวัฒนธรรมนำนะครับ การจัดงานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว่าบางอย่างนะครับ เราเชิญชวนคนเข้ามา เราก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับ เรามีศูนย์การค้า เรามีมหาวิทยาลัยที่มีหอประชุมต่างๆ มากมาย เราพยายามจัดกิจกรรมบางประเภทนะครับ ในสถานที่ต่างๆ ที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ การจัดงานในครั้งนี้มหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 23 มิถุนายนนะครับ ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตนะครับแอนด์สเปล นะครับ วันนี้ก็เชิญชวนพี่น้อง ทุกภูมิภาคไม่ว่าเป็นคนไทยต่างชาตินะครับ ได้มาเห็นถึงความเห็นถึงศิลปวัฒนธรรม อาหารการกินแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ของพี่น้องคนปทุมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ